เปิดโลกการลงทุนโดย
ธนาคารกรุงเทพ True Corporation กลุ่มบริษัทกราฟ การเงินธนาคาร
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณแพนคะ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะ
ค่ะก็มีข่าวดีให้หลายคนได้มีกำลังใจกันบ้างนะคะในการลงทุนหุ้นในต่างประเทศเนี่ยเวลานี้เริ่มปรับตัวขึ้นมาแล้วค่ะก็มีหุ้นของ
ค่ะ ค่ะ
Apple เนี่ยหนุนมานะคะแต่ว่าอย่างในบ้านเราเนี่ยจะมีรับกระแสมากน้อยแค่ไหนค่ะ
ค่ะจริงๆแล้วเนี่ยนะคะถ้าหากว่าเรามองไปในบรรยากาศการลงทุนนะคะถือว่าเช้าวันนี้ค่อนข้างสดใสค่ะหลังจากที่เมื่อวานที่ผ่านมานั้นนักลงทุนอาจจะมีความวิตกกังวลต่อเนื่องนะคะเกี่ยวกับทิศทางของราคาน้ำมันดิบในตลาดโลกที่ปรับตัวลดลงไปนะคะแต่ระดับต่ำสุดในรอบ 12 ปีที่ผ่านมาซึ่งประเด็นดังกล่าวเนี่ยกดดันในทิศทางการลงทุนในตลาดหุ้นโซนเอเชียนะคะและทิศทางของค่าเงินเยนที่มีการแข็งค่านั้นก็เป็นปัจจัยหนึ่งที่ไปกดดันหุ้นในกลุ่มส่งออกจากฟากฝั่งของนิเคอิด้วยดังนั้นบรรยากาศการซื้อขายเมื่อวานที่ผ่านมาในตลาดหุ้นเอเชียอาจจะไม่ค่อยสดใสสักเท่าไหร่แต่ตลาดหุ้นจีนนั้นมีทิศทางของการปรับตัวดีขึ้นนะคะเนื่องจากจีนมีความพยายามในการจะรักษาเสถียรภาพอัตราแลกเปลี่ยนแล้วก็มีการอัดฉีดสภาพคล่องเข้าสู่ระบบซึ่งในมุมมองของ Fitch Rating เองนั้นระบุนะคะบอกว่าณปัจจุบันนี้จีนนั้นอาจจะเผชิญความยากลำบากค่ะในการที่จะคงอัตราดอกเบี้ยระดับต่ำนะคะเพื่อที่จะรักษาการดูแลหนี้สินในระบบท่ามกลางการที่จะพยายามไม่ให้ค่าเงินหยวนนั้นอ่อนค่าอย่างรวดเร็วเกินไปอย่างช่วงที่ผ่านมาซึ่งประเด็นนี้เนี่ยนะคะก็พยายามที่จะ balance ไม่ให้เกิดความวิตกกังวลเกิดขึ้นหรือแม้กระทั่งค่ะในกรณีของสำนักนโยบายเศรษฐกิจและการเงินของจีนเองก็ออกมาระบุนะบอกว่านักลงทุนเนี่ยอาจจะเก็งกำไรผิดทางนะถ้าหากว่ามองว่าหยวนนั้นจะอ่อนค่าไปซะทีเดียวจริงๆแล้วเนี่ยจีนเพียงแค่พยายามนะคะจะรักษาเสถียรภาพอัตราแลกเปลี่ยนเอาไว้เท่านั้นค่ะดังนั้นช่วงระยะเวลานี้อาจจะต้องติดตามนะคะเพราะว่าเมื่อวานที่ผ่านมาก็ยังคงมีความพยายามในการรักษาเสถียรภาพเพื่อที่จะไม่ให้ตลาดเงินนั้นตกใจจนเกินไปโดยการเซตอัตราอ้างอิงที่อาจจะขยับขึ้นเพียงแค่เล็กน้อยเท่านั้นส่วนใครที่มองภาวะความผันผวนในตลาดหุ้นในช่วงระยะเวลานี้นะคะหลายๆคนอาจจะต้องมีการบริหารความเสี่ยงของพอร์ตค่ะเพื่อกระจายการลงทุนไปยังสินทรัพย์หรือว่าธุรกิจที่มีความน่าสนใจในการลงทุนและก็น่าจะสร้างอัตราผลตอบแทนที่น่าพึงพอใจในอนาคตข้างหน้าดังนั้นเรามาตรวจสอบกันนะคะว่าจะมีทิศทางอะไรที่น่าสนใจในเรื่องราวของการลงทุนกันบ้างไปพูดคุยกันค่ะจากทางด้านของคุณธนวัฒน์ปัจฉิมกุลค่ะผู้อำนวยการอาวุโสฝ่ายวิเคราะห์นะคะหลักทรัพย์ต่างประเทศจากทางด้านของ DBS Vickers ประเทศไทยค่ะสวัสดีค่ะคุณธนวัฒน์ค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
ค่ะวันนี้จะพูดคุยกันนะคะเกี่ยวกับธุรกิจ Payment นะคะเขามีความน่าสนใจแล้วมันเป็นการรองรับอนาคตอย่างไรบ้างคะ
ครับก็จริงๆแล้วเนี่ยมองว่าธุรกิจpayment ตรงนี้เนี่ยนะครับแนวโน้มระยะยาวเนี่ยแข็งแกร่งไม่แพ้กลุ่ม healthcare เลยนะครับก็ถ้าเกิดให้นึกภาพกันเนี่ยก็ผู้เล่นที่คุ้นเคยนะครับอย่างเช่นตัว Visa Mastercard นะครับ มองภาพการผลักดันในภาพใหญ่เลยเนี่ยเรามองว่ารายได้ของประชากรทั่วโลกเนี่ยนะครับที่เพิ่มสูงขึ้นเนี่ยก็แน่นอนครับทำให้การจับจ่ายใช้สอยเพิ่มขึ้นตามไปด้วยนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ย คนจากกลุ่มประเทศที่กำลังพัฒนาเนี่ยรายได้เพิ่มขึ้นสูงอย่างรวดเร็วนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้จะเป็นตัวผลักดันที่สำคัญต่ออุตสาหกรรม Payment นะครับ อีกด้านหนึ่งนะครับก็คือด้านพวกเทคโนโลยีแล้วก็ไลฟ์สไตล์ที่เปลี่ยนไปเนี่ยก็จะเป็นตัวผลักดันที่สำคัญคราวนี้ลงมาลงรายละเอียดนิดนึงนะครับสัก 2-3 ประเด็นนะครับยกตัวอย่างอย่างเช่นตลาดของ
ค่ะ
e-commerce e-banking เนี่ยนะครับตรงนี้จะเป็นตัวผลักดันทำให้ธุรกิจ e-payment เนี่ยตามไปด้วยนะครับก็ คนในปัจจุบันเนี่ยก็ต้องการความสะดวกรวดเร็วนะครับมีการขยายตัวของการใช้อินเทอร์เน็ตไปนะครับแล้วก็ความรวดเร็วที่สูงขึ้นนั้นตรงนี้เนี่ยก็ยังเป็นตัวผลักดันให้ e-commerce เนี่ยเติบโตอย่างรวดเร็วอย่างต่อเนื่องนะครับก็ทำให้ e-payment เองเนี่ยก็เติบโตตามไปกับ e-commerce ด้วยนะครับอันนั้นก็เป็นอันที่หนึ่ง ส่วนอีกด้านหนึ่งนะครับก็มีปัจจัยเดิมๆนะครับที่คนเป็นกังวลถึงการทำ รายการผ่านระบบอิเล็กทรอนิกส์หรือว่าทางอินเทอร์เน็ตเนี่ยเป็นห่วงเรื่องความปลอดภัยครับเขาก็ได้มีการคิดเทคโนโลยีใหม่ๆเนี่ยแล้วก็กลยุทธ์การตลาดต่างๆเนี่ยเพื่อทำให้ผู้ใช้งานเนี่ยเกิดความมั่นใจนะครับอย่างเช่นนะครับก็เริ่มมีการใช้เอกลักษณ์บุคคลนะครับเข้ามาทดแทนการใช้ลายเซ็นหรือรหัสผ่านนะครับเราคงมองเห็นนะครับโทรศัพท์ตอนนี้เนี่ยเริ่มมีการใช้ลายนิ้วมือนะครับเพื่อการล็อกอินนะครับอันนี้ก็เป็นระบบ ความปลอดภัยอีกแบบหนึ่งนะครับแต่ก็จะมีการพัฒนาการด้านเทคโนโลยีพวกนี้นะครับเพิ่มเติมอีกนะครับอย่างเช่นการจดจำใบหน้านะครับหรือว่าแม้กระทั่งล่าสุดที่ได้ยินมาเนี่ยเป็นการวัดการเต้นของหัวใจด้วยนะครับของแต่ละบุคคลเนี่ยที่แตกต่างกันนะครับพวกนี้ก็คือจะสร้างความปลอดภัยในการเข้าทำรายการนะครับอันนี้ก็จะเป็นอีกด้านหนึ่งส่วนในแง่ของ
ค่ะ อืม ค่ะ
กลยุทธ์การตลาดเองเนี่ยก็มีการสร้างความมั่นใจให้กับผู้ใช้งานนะครับอย่างเช่นนะครับผู้เล่นรายหนึ่งของอุตสาหกรรม Payment เนี่ยอย่างเช่น PayPal นะครับก็มีการออกมารับประกันคืนเงินให้กับผู้ซื้อนะครับหากสินค้าที่ได้รับมาในที่สั่งซื้อผ่านเน็ตเนี่ยไม่ตรงตามที่ร้านค้าระบุตรงนี้ก็ทำให้คนเนี่ยมั่นใจในการซื้อมากขึ้นเพราะว่าถ้าของไม่ถูกใจปุ๊บก็สามารถคืนเงินได้นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยก็เป็นพัฒนาการซึ่งผมมองว่ามันจะทำให้คนเนี่ยเข้ามาทำรายการผ่านอินเทอร์เน็ตแล้วก็ทำให้อุตสาหกรรม Payment เองเนี่ยมีการเติบโตอย่างต่อเนื่องนะครับ ส่วนบริษัท Payment เองเนี่ยต้องบอกนิดนึงก่อนนะครับอย่างเช่น Visa กับ Mastercard เองเนี่ยเขาไม่ได้เป็นผู้ออกบัตรนะครับแต่เขาจัดทำพวกระบบต่างๆเนี่ยให้กับพวกสถาบันการเงินพวกธนาคารเนี่ยใช้งานนะครับแล้วก็เก็บค่าธรรมเนียมเป็นเปอร์เซ็นต์จากยอดใช้จ่ายใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ถ้าเกิดเรามองภาพใหญ่เลยจริงๆเลยเนี่ย
ค่ะ
รายได้ที่เขาได้เข้ามาเป็นเปอร์เซ็นต์ต่อการใช้จ่ายเนี่ยมันเป็นการป้องกันความเสี่ยงของเงินเฟ้อด้วยซ้ำนะครับก็แนวโน้มระยะยาวจากตรงนี้เนี่ยก็ถ้าเกิดใครจะลงทุนนะครับเพื่อลดความเสี่ยงของเงินเฟ้อเนี่ยการลงทุนอุตสาหกรรม payment ก็เป็นตัวที่น่าสนใจนะครับแต่ก็มีความเสี่ยงเช่นเดียวกันครับแน่นอนลงทุนต่างประเทศนะครับความเสี่ยงจากอัตราแลกเปลี่ยนนะครับหรือว่าการเปลี่ยนแปลงกฎเกณฑ์ระเบียบต่างๆเนี่ยที่ทางด้านแต่ละประเทศเนี่ยนำมาใช้กับอุตสาหกรรม payment อย่างเช่นอาจจะมีการเข้ามาควบคุมการคิดค่าธรรมเนียมอะไรต่างๆเป็นต้นอันนี้ก็จะเป็นปัจจัยความเสี่ยงก็ควรศึกษาให้ดีครับก่อนตัดสินใจลงทุนครับ
ค่ะ ขอบพระคุณมากค่ะสำหรับวันนี้ค่ะค่ะก็สำหรับใครที่สนใจนะคะเรื่องราวของการปรับพอร์ตนะคะหรือแม้กระทั่งการหาสินทรัพย์ที่มีความเคลื่อนไหวน่าสนใจและมีอนาคตที่โดดเด่นก็สามารถติดตามรายการของเราได้หรือแม้กระทั่งขอบทวิเคราะห์กันไปนะคะจากทางด้านของ
ครับขอบคุณครับ
DBX Whisker ประเทศไทยด้วยค่ะในขณะเดียวกันนะคะถ้าหากว่าเรามองเข้ามาในบรรยากาศการลงทุนจะเห็นว่าเมื่อวานที่ผ่านมาตลาดหุ้นไทยนั้นค่อนข้างสดใสนะคะหนุนนำจากการกลับเข้ามาซื้อสุทธิของทั้งนักลงทุนในประเภทของกองทุนสถาบันเนี่ยนะคะหรือแม้กระทั่งนักลงทุนต่างชาติที่กลับเข้ามาซื้อสุทธิแต่อาจจะไม่หนาตาสักประมาณ300กว่าล้านบาทค่ะโดยปัจจัยเหล่านี้เนี่ยนะคะก็พยายามเข้ามาดูในเรื่องของการปรับพอร์ตนะคะของนักลงทุนต่างชาติที่ณปัจจุบันในมุมมองหนึ่งที่ยังคงมองว่าการลงทุนในเอเชียนั้นยังคงมีความผันผวนนะคะโดยทางด้านของ Goldman Sachs เองมีการระบุค่ะบอกว่าณปัจจุบันนี้สำหรับทิศทางของการลงทุนในปี 2559 ยังคงมองว่าการที่จะลงทุนในพอร์ตลงทุนหุ้นในโลกเนี่ยนะคะอาจจะต้องอยู่ในระดับปานกลางแล้วก็มองว่าตลาดหุ้นยุโรปนั้นมีความน่าสนใจมากกว่าการลงทุนในตลาดหุ้นสหรัฐเนื่องจากว่าทิศทางผลประกอบการของบริษัทจดทะเบียนเขาค่อนข้างสดใสในขณะที่ถ้าเรามองเข้ามาในบรรยากาศการลงทุนในตลาดหุ้นไทยก็เริ่มมีการเก็งกำไรเกี่ยวกับเรื่องของการลงทุนเกี่ยวกับผลประกอบการของบริษัทจดทะเบียนแล้วนะคะซึ่งทยอยประกาศออกมาแล้วทั้งในกลุ่มธนาคารและกลุ่มต่อไปก็จะเป็นกลุ่มพลังงานก็เลยเริ่มมีการสลับกลุ่มเล่นกันส่วนวันนี้เนี่ยในมุมมองของ KTB เองนะคะระบุบอกว่าเมื่อวานที่ผ่านมาเห็นปริมาณการซื้อขายที่หนาตาขึ้นมาเฉียดเฉียด 47,000 ล้านบาทดูดีเลยทีเดียวค่ะดังนั้นก็เลยขยับกรอบการซื้อขายขึ้นมานะคะในมุมมองของ KTB ให้แนวรับเอาไว้ 1,240 ถึง 1,245 จุดในขณะที่แนวต้านนะคะอยู่ที่ 1,270 ถึง 1,280 จุดค่ะส่วนใครที่อยากจะเกาะติดสถานการณ์การลงทุนในช่วงระยะเวลานี้นะคะหลายๆคนให้ความสนใจค่ะเกี่ยวกับเรื่องของสถานการณ์ต่างๆที่มีความผันผวนมากยิ่งขึ้นวันนี้เราก็มาพูดคุยกันนะคะว่าจะมีอะไรเป็นประเด็นที่เราต้องจับตากันบ้างติดตามได้ในรายงานพิเศษชิ้นนี้ค่ะ
เงินหยวนที่อยู่ระดับต่ำสุดในรอบ 5 ปี สะท้อนถึงความพยายามอย่างมากของจีน ต่อการลดค่าเงินเพื่อกระตุ้นการส่งออกที่ชะลอตัวของประเทศ ท่ามกลางแรงกดดันจากเศรษฐกิจที่ซบเซา เงินทุนไหลออกอย่างต่อเนื่อง หลังอัตราดอกเบี้ยสหรัฐเข้าสู่แนวโน้มขาขึ้น มหาอำนาจทางเศรษฐกิจอย่างจีนจึงต้องพยายามทุกวิถีทางจัดการกำลังการผลิตส่วนเกิน ดูแลความผันผวนตลาดทุน ควบคุมภาวะเงินทุนไหลออก กอบกู้เศรษฐกิจให้เติบโตอย่างมีเสถียรภาพ รักษาแชมป์เศรษฐกิจขนาดใหญ่อันดับ 2 ของโลก การดิ้นรนของจีนในครั้งนี้ ยังผลสั่นสะเทือนต่อตลาดเงินตลาดทุนทั่วโลกรวมถึงประเทศไทยให้ปรับตัวลดลง
ถ้าเกิดเป็นผู้ลงทุนที่อยู่ในตลาดหุ้นเองเนี่ยอยากจะให้พิจารณานะคะว่าเป็นรายบริษัทที่จดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์จะดีกว่าว่า แต่ละบริษัทเหล่านั้นเนี่ยจะมีผลกระทบจากเรื่องนี้ได้อย่างไรบ้างนะคะ มีหลายบริษัทก็อาจจะถูกผลกระทบแต่ว่าต้องบอกว่าหลายบริษัทที่มีจำนวนมากของเราเนี่ยน่าจะไม่ได้มีผลกระทบขนาดนั้น
แม้ระยะสั้นความพยายามของจีนในการขจัดส่วนเกินด้านกำลังการผลิต หันมาบริโภคในประเทศมากขึ้น หรือการอ่อนค่าของเงินหยวน อาจเป็นอุปสรรคด้านการแข่งขันทางการค้า แต่ก็ยังมีมุมมองที่แตกต่างในระยะยาว หากเศรษฐกิจจีนมีทิศทางที่ดีขึ้น น่าจะช่วยหนุนการส่งออกสินค้าไทยไปยังจีน เช่น อาหาร สินค้าแปรรูป จากอานิสงส์กำลังซื้อของจีนที่จะเพิ่มขึ้นได้
สิ่งหนึ่งที่ทางการจีนบอกประจำแล้วก็บอกในประเทศไทยด้วยก็คือว่าจีนเองเนี่ยยังมีความไม่พอเพียงในสินค้าหลายประการ เช่น สินค้าประเภทอาหารนะครับเพราะสิ่งสำคัญเนี่ยทางการจีนเองเนี่ยเน้นไปที่อุตสาหกรรมมากขึ้นทำให้พื้นที่ในการเพาะปลูกพื้นที่ที่เหมาะสมในการผลิตอาหารเนี่ยอาจจะมีไม่เพียงพอทำให้ชาวจีนเนี่ยยังต้องการสินค้าทางการเกษตรสินค้าประเภทอาหารมากพอสมควร ดังนั้นเนี่ยประเทศไทยก็น่าจะตอบสนองทางการจีน ไม่ว่าจะเป็นผักผลไม้หรือว่าอาหารที่ดีนะครับ
ปัจจัยต่างประเทศที่เกิดขึ้นแม้จะทำให้เกิดความสั่นคลอนต่อเศรษฐกิจไทยในช่วงสั้น แต่หน่วยงานที่เกี่ยวข้องอย่างกระทรวงการคลังและธนาคารแห่งประเทศไทย ได้เตรียมเครื่องมือรองรับความผันผวนจากเศรษฐกิจโลก เพื่อสร้างความมั่นใจให้กับนักลงทุน แต่เศรษฐกิจไทยยังต้องสร้างความเข้มแข็งพึ่งพาตนเองเป็นหลัก เพื่อให้รากฐานเศรษฐกิจไทยเติบโตอย่างยั่งยืน
พูดถึงเรื่องราวของจีนนะคะ วันนี้ก็มีการประกาศตัวเลขที่ถือว่าปรับตัวดีขึ้นในเดือนธันวาคมนะคะ การส่งออกของจีนนั้นปรับตัวดีขึ้น 2.3% ค่ะ หลังจากที่ร่วงลงไปค่อนข้างแรงนะคะ เมื่อพฤศจิกายนติดลบไป 3.7% ในขณะที่การนำเข้านั้นติดลบอยู่ที่ระดับ 4% ในเดือนพฤศจิกายนนั้นติดลบไปนะคะอยู่ที่ 5.6% ก็ถือว่าเป็นบรรยากาศในเรื่องของการค้าระหว่างประเทศที่ดูดีขึ้นค่ะ ในขณะเดียวกันค่ะ ถ้าหากว่าเราพูดคุยนะคะถึงการค้าการลงทุนความสัมพันธ์ที่ดีระหว่างไทยกับจีนนะคะมีมายาวนานต่อเนื่องแล้วนะคะ ดังนั้นค่ะในช่วงระยะเวลานี้นะคะ ใครหลาย ๆ คนก็อยากจะไป พูดคุยเรื่องราวเกี่ยวกับจีนแล้วก็หาโอกาสในเรื่องราวของการลงทุนนะคะ ดังนั้นค่ะ วันนี้เนี่ยนะคะก็เลยมีกิจกรรมดีๆ มาฝากกันสำหรับทางด้านของธนาคารกรุงเทพค่ะ ที่ขอเชิญชวนผู้ที่สนใจนะคะเข้าร่วมงานเสวนาเนื่องในโอกาสเฉลิมฉลองครบรอบ 40 ปี การสถาปนาความสัมพันธ์ทางการทูตไทยจีน จีนไทยพี่น้องกันเบื้องหลังมิตรภาพและความสัมพันธ์นะคะ ซึ่งจะจัดขึ้นร่วมกับมหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวงค่ะ โดยในครั้งนี้เนี่ยนะคะก็จะเป็นการพูดคุยถึงเหตุการณ์สำคัญที่ส่งผลต่อความสัมพันธ์ของทั้งสองประเทศให้แน่นแฟ้นมากยิ่งขึ้นนะคะสำหรับผู้ที่สนใจเนี่ยสามารถที่จะมาร่วมงานสัมมนากันได้ ในวันศุกร์ที่ 15 มกราคมนี้นะคะ เวลา 9 นาฬิกาถึง 12 นาฬิกาค่ะ ที่ห้องบัวหลวงชั้น 30 ธนาคารกรุงเทพนะคะสำนักงานใหญ่สีลมสำหรับผู้ที่สนใจเนี่ยก็สามารถที่จะไปลงทะเบียนเข้าร่วมงานกันได้ที่ www.bangkokbank.com ฟรีนะคะ แต่ว่าครั้งนี้เนี่ยรับจำนวนจำกัดค่ะ ก็ถือว่าเป็นงานเสวนาดีๆ ที่มีมาฝากกันเป็นประจำจากธนาคารกรุงเทพค่ะ
ค่ะ ค่ะแต่อย่างไรก็ตามต้องเข้าไปลงทะเบียนนะคะในเว็บไซต์ที่ของธนาคารกรุงเทพด้วย
ค่ะ จองสิทธิ์กันไว้ก่อนค่ะ
ค่ะได้ค่ะวันนี้ขอบคุณแพนนะคะ
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ